มาดูกระเช้าขึ้นเขาที่บาร์เซโลนากันนะครับ ดูแล้วน่าทำกระเช้าขึ้นภูกระดึงครับ เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ โอ้โห สวยไหมครับ อันนี้เป็นสนามแข่งว่ายน้ำ อันนี้เป็นอัฒจันทร์ครับ จะลงมาเข้าห้องน้ำนี่ต้องเดินลงมาตั้งไกลเลยครับ ข้างบนไม่มี นี่ครับกระเช้ามาถึงแล้วครับ นี่อันนี้ออกครับ อันนี้เข้ามา You see at the back?
Yeah.
<laughs> สวยไหมครับ สวยไหมครับ Thank you กระเช้ามีเลี้ยวด้วยครับ นี่กระเช้ามีเลี้ยวขึ้นข้างบนอีก กระเช้านี่เลี้ยวได้นะครับ ไม่ใช่วิ่งตรงอย่างเดียวนะ ไม่ใช่มีแต่ตรงนะครับ สวยไหมครับ โอ้โห วิวเท่ เดี๋ยวขึ้นข้างบนคงสวยกว่านี้อีกครับ นี่ไปกลับ 16 ยูโรครับ ถ้าไปอย่างเดียวก็ 10.5 นี่แผนที่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างบนยังมีปราสาทอยู่อีก โอ้โห เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปดูกันครับ ทางขึ้นมาครับ นี่มีข้างบนเป็นปราสาท ข้างล่างนี่คงจะเป็น คูเมืองเนี่ยครับ คูสำหรับ ป้องกันข้าศึกนะครับ สมัยก่อน ดูการจัดสวนของเขานะครับ สวยไหมครับ ก็เท่ไปอีกแบบนึงนะครับ มา ถึงทางขึ้นแล้วครับ โอ้แม่เจ้า มาเข้าประตูกันดูนะครับ ที่ก็คือชื่อปราสาทนะครับ แปลว่าปราสาท แปลว่า castle อย่างนั้นเนี่ยครับ เดอมองอะไรไม่รู้นะครับ อ่านไม่ออก นี่หน้าตาปราสาทเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆก็คือเป็นป้อมปราการอย่างหนึ่ง ไว้คอยป้องกันข้าศึกจากทางทะเลครับ ท่าเรือยุคใหม่นะครับ ไม่เหมือนเดิมแล้ว สมัยก่อนนี่ข้าศึกคงมาโจมตีกันใหญ่ แต่ทีนี้ไม่มีแล้ว เท่ดีไหมครับ นี่ขึ้นมาถึงข้างบนนี้ โอ้โห เห็นท่าเรือด้วย เดี๋ยวจะไปสนามบินเลยครับ ก่อนกลับนะครับ ถ่ายมุมหนึ่ง เนี่ยตัวปราสาทนี้ไม่ได้ขึ้นไปดูนะครับ ใหญ่ดีไหมครับ ดูสวนของเขาเนี่ยครับ ซึ่งเป็นคูไว้สำหรับป้องกันข้าศึก ก็ทำไปอย่างดี ตอนนี้เลยปลูกต้นไม้แทนครับ มุมนี้ก็สวยครับ โอ้แม่เจ้า เมืองเป็นเรื่อนเลยนะครับ บาร์เซโลนา นี่ครับ กระเช้าขากลับ นี่ เรียบร้อยครับ สบายสบาย เนี่ยภูกระดึงของเราเนี่ยครับก็ควรจะมีกระเช้าอย่างนี้นะครับ นะไม่น่าจะเสียหายอะไรนะครับ นะไม่การปักเสาก็ห่างๆเนี่ยครับไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาว่าจะทำลายสิ่งแวดล้อมอะไร น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับที่เราจะทำแบบนี้ เสียดายครับบ้านเรานี่พวก NGO เขาขัดขวางเรื่อยนะครับ นะชาวบ้านชาวช่อง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่ ภูกระดึงอยากได้ครับ แต่พวก NGO เป็นคนนอกพื้นที่ไม่ให้แปลกดีไหมครับครับพอถึงจุดที่ เป็นจุดเชื่อมต่อเนี่ยครับเขาก็จะเลี้ยวซ้ายครับ ดังนั้นเราก็สร้างสถานีขึ้นมาเพื่อที่จะเลี้ยวสบายๆครับ กระเช้าบ้านเราควรจะมีการพัฒนาเหมือนลังกาวีบานาฮิลส์เวียดนามอะไรพวกนี้นะครับมาเลเซีย นะหรือว่าที่อื่นๆนะแต่บ้านเรานี่ ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้นะครับเสียดาย นี่นะครับสิ้นสุดการขึ้นกระเช้า ที่บาร์เซโลนาแหละครับ อย่าลืมสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึงกันนะครับ เพื่อประโยชน์ของทุกฝ่าย